สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องหาเลาะเบิงงูงามๆนะครับ ตามคอกตามฟาร์มหมู่บ้านต่างๆ เมื่อนี้เดินทางมาหอดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดินทางมาหอดคอกงูงามสายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับเมื่อนี้มีเปิดให้พี่น้องเบิง สามสี่โตนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของรายการเฮา ก่อนอื่นทักทายผู้ดูแลคอกผู้ดูแลฟาร์มก่อนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อหยังครับท่าน
คือพ่อหนูครับร่องหนูก็ว่าได้ครับผมอดีตร่องหนูครับ
พ่อหนู ล่องหนู อ๋อล่องหนู
ครับ
บ้านตำบลอำเภอครับ
บ้านหนองแวงไงครับตำบลผู้ป่ออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ห้อยนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสาม สองสองสาม หกแปดศูนย์เจ็ดครับ
โอ้มือนี่มีงัวจักโตในคอก
มีสี่ตัวครับ
สี่โตนะครับเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับท่านน้อง
โอ้หลายปีแล้วครับผมบ่ปางงัวเพ้ราะว่าผมปลูกเอาขี้ใส่บักพร้าวครับ
โอ โอ้ปูเอาขี่งัวนี่
ครับ เอาเอาครับเอาขี้งัวนี่เลี้ยงไว้เอาขี้ใส่บักพร้าวนี่ครับ
โอ้พี่น้องครับเบิ่งป่าพร้าวแล้วครับ
ครับ
นี่ครับคือสวนพร้าวสวนพร้าวท่านร่อง
ครับผุดปลาใหญ่อยู่ทางครับมีผลแล้วทางครับได้ผล
บักพร้าวนี่บักพร้าวน้ำหอมบ่ท่าน
น้ำหอมครับ
โอ้ คือเขาเขาเลี้ยงงัวแล้วก็เอาขี่นี่
ครับมาใส่ครับครับ
ไปใส่โอ
ลดต้นทุนเขาครับ
้ ลดต้นทุน นะครับตอนนี้หันหันหันประสบผลสำเร็จบ่บักพร้าว
ปลาผลได้ผลนะครับ สำเร็จแล้วครับปลาหนึ่งครับ
โอ้เอาไปส่งขายสิท่าน
ปีที่มามันมันมันเลี้ยงไหมครับผมมันเป็นขี้กากนี่นะครับ
โอ้มันก็เลยบอนผ่าน
ครับครับวันที่นี้รายการนะครับที่กลับมาแล้วครับ
โอ้อันนี้เต็มอึ้งตึงแล้วตอนนี้โอ้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งปลาบักพร้าวพันล่องหนูนะครับ
ครับครับ
โตนี่ เป็นงัว ได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามโต
ครับนี่ทองที่ซีได้ทองครับ
โอ้ตอนนี้ท้องบ่
ครับ
จักเดือน
ห้าเดือนแล้วครับยินครับ
ห้าเดือนท้องท้องตัวไหนครับ
ท้องมันซุปเปอร์เอ็กครับ
โอ้เจ้าซุปเปอร์เอ็กนะครับขึ้นประพานบ่
ครับ ผ่านแล้วครับห้าเดือนแล้วครับผม
อื
วันที่สิบเก้าเตรียมห้าเดือนครับผม
ม ปาดโพ
ใบครบครับอยู่หันครับผม
พี่น้องครับเอกสารใบหลอดครบเบื้องหน้าโบสถ์ได้ครับพี่น้องโบสถ์ปาดพูดล่ะเห็นบ่ คอแข้งคอขาหน้าเขาหุ่นสุดยอดขันหนึ่งว่าสมัยตะกี้ค่าแสนเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
ค่าแสนเบื้องหางเด้อ หางดกลามคุณ ปานหางมาเป็นปุ่นปาดเบิ่งพูดอะไรอะท่ายดี นี่ท่ายบักนาวตัด อ่าเพศกระโบด นี่หูกระโบดเพศกระโบด ปัดที่นี่ตอนนี้ลูกแล้วตัวอะไรนี่ นี่บ่
ลูกสามหนึ่งครับผม
ไปไปอะไรกันนะท่านอะไรแล้วลูกขึ้นกันนะ
ครับ
ลูกเคเอฟบ่
ครับที่สามหนึ่งครับผมลุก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 
อืม
ลุกลุก
เอาโอ้ตัวมีตัวเมียบ่นี่
ตัวเมียเบิดครับอยู่นี่ครับ
ปาดโอ้ พี่น้องครับคุณ แต่ยักเดือนครับนี่
เจ็ดเดือนนะครับผม
เจ็ดเดือนลูกเคเอฟสามหนึ่งพุ่น
ครับ
เจ็ดเถิดเลยพี่น้องครับ นี่ อ่าลูกได้เจ็ดเดือนแม่ท้องห้าเดือน
ครับที่หาเดือนครับที่สิบเก้าครับหาเดือน
โอ้แสดงว่าปีละลูก
ครับมันสองเดือนขึ้นเลยครับ
อัน ตอนนอนอยู่นี่มันลูกระเบิดมันบ่นี่
บัวครับมีมีต้นมันซื้อมากครับมันจำนองครับ
อ๋อตัวข้างหลังนั่นแต่แมนตัวเอกตัวนี้
ครับเอือดครับ
เอาขึ้นได้ตัวตัวเมีย
จักครับมันมาจากสันครับ
เอาขึ้นดีแท้
ตัวนี้ฟังไอ้ตัวเมียอีกครับผมว่า
โอ้
เดี๋ยวมันเป็น
ท่านร้องว่าสมมุติว่าพี่น้องเบิ่งอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นี่นี่ อ่าตัวนี้คือลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
อยู่ในท้องตอนนี้เป็นซูเปอร์เอ็ก
ครับสุปปีครับ
อ่าซื้อสองโตได้สามโต
ครับ
แม่นวะ
สามตัวครับ
เปิดจักบาทเปิดเปิดจักบาท
แน่นอนครับได้แน่นอนครับ เปิดหกสิบนะครับผมมา
หกสิบคือหกหมื่น
ครับหกหมื่นครับ
เอาคือที่เปิดถือจะเอาอีรีบ่นี่
ห้อยกระเสียวยินตัวครับเนาะ
<laughs>
ก็ได้ว่าออกไปก็เอาละครับ
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งงัวเล่าเบิ่ง อ้วนบักตึกเลยแต่ว่าท้องห้าเดือนมึงไง นี่ อยู่ในท้องซูเปอร์เอ็กใบกันนี่
ครับ
นี่โตติดบาทนี่
มีครบ
สามหนึ่ง
ครับ
เบิ่งเอาเบิ่งสีเบิ่งสีเบิ่งท้ายเบิ่งหาง
ครับ ครับเจ็ดเดือน
เงาหางปานแขพูดล่ะ พูดล่ะ
บดครับก็เมีย
บวชคาโกแม่เบิ่งขอแข้งขอขาพุ่น เจ็ดเดือนพี่น้องครับพุ่น ซื้อสองได้สามเปิดอยู่หกหมื่นบาทนี่หกหมื่นนี่ต่อรองไหนจะหน่อยบ่
กลับมาหอดมาถึงก็สิได้ละครับ
อ๋อมาหอดมาถึงอย่างไรเนาะ
<laughs> ครับครับจังมาคุยกันครับ
นี่เอาพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบประกัน โตลูกนะ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อเอกสารใบหลอดครบ
ครับ
อ่าอยู่ในท้องตอนนี้เป็นซูเปอร์เอ็กนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ผมสิพาขามไปเบิ่งทางนั้นบาทนี่ตัวนี้ล่ะครับบาทนี่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้มันลูกกันหกแปดครับกาเล็ดครับนี่
เจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด
ครับครับผม
ท้องแรกบ่
ครับท้องท้องแรกครับนี่ครับ
ท้องตัวไหนบาทนี่
ท้องซุกซุกก็ได้ซุกก็ได้ครับ
อ๋อช็อกโกแลตเจ้าช็อกโกแลตแดงมหัศจรรย์
ครับ ครับครับ
แดงจึงคือช็อกโกแลต
เห็นลูกมันนะครับเป็นเจ้าก็เลยเอา
พูดล่ะ ป๊าดแม่นี่ก็เง่าอาดลาด ตัวนี้ขายในราคากะขาย
ขายกันครับ
เอา ขายในราคากะขายตัวนี้พี่น้องครับ
มาเบิ่งเอา
แม่สาว
ครับ
ได้ยักเดือนแล้วท่าน
เดือนจะเข้าสองเดือนครับผม
โอ้เข้าสองเดือนแล้วบอก
ครับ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 
เข้าสองเดือน
ต้นก็คือกันครับ
ขึ้นว่าสิพานอะไรเนาะ
ผ่านแล้วครับ
อ๋อ เอาบานนี่ตัวนี้บานนี่
คือ
ตัวนี้เป็นลูกแม่ไงนี่บอก
ครับลูกแม่นี่ครับลูกกาเล็ดคือกันครับนี่
โอ้เอื้อยอีนั่น
ครับ
โอ้อีอีนี่อีเฮ็ดเขาตัวนี้
ครับแจ้งเขา
แดงเขาไว้เงาอาลาดทับเราท่าน
ทับแล้วครับ
แต่ยักเดือนอีกอะไร
คือกันครับเป็นสองเดือนแต่ว่าเดือนที่ออกวันครับออกกัน วันที่แปดกุมภาครับวันนี้
ทับตัวนี้ตัวนี้
ครับงวดเท่าครับ
โอ้ หัวเท่าหัวมุมห้องโตวะ
ครับ ครับบ่บ่ครับนี่หลอดครับหมอเอทำให้ครับ
โอ้ผ่านขึ้นประพานวันนี้เลย
ผ่านแล้วครับ มันบมันโบขึ้นไหมครับมันได้สองสองเดือนกว่าครับมีซีดี
เมียดจริงๆ ในสองปีบ่งวดตัวนี้
สองแล้วครับผม
โอ้ ตัวนี้คันถือใจกระขาย
หายกัน
เอาพี่น้องครับร่องหนูมือนี่เปิดยกคอกเลยคันในราคาเปิดทุกโต นะครับตัวนี้กระท่องตัวนั้นกระท่องตัวนั้นกระท่องซื้อสองได้สาม
ครับ ครับฟังไม่ได้ครับเป็นนี้
สนใจนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองหนูนะครับที่ให้โอกาสในห้อยพะเลาะพร้อม เอฟ ซี ได้เบิ่งงัวกันทั่วประเทศสุดท้ายร่องนี่บอก บ้านตำบลอำเภอแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกครับท่าน
ครับบ้านหนองแวงไงครับตำบลผู้ปอเฮาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์แปดสามครับสองสองสามหกแปดศูนย์เจ็ดครับผม
ติดต่อได้ตรงตลอดเวลา
ครับผมครับครับครับ
ท่านรองหนูเทศบาล หนองแวง
ตำบลผู้ปอครับ
เทศบาลผู้ป่อ
ครับ
นะครับเมื่อนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองหนูได้หลายให้โอกาสให้พ่อรอพร้อม เอฟ ซี ได้เบิ่งงัวกันตัวงามสุดท้ายให้ลั่นท่านรองนี่สดๆหวานๆลำลำรวยๆขายง่วงหวานทุกตัวแล้วท่านรองเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ